จุดแล้วฮะตัดกำลัง
จริงๆวายวายนี่น่าจะมานะครับพี่จะเล่นเอายิงลูกนี้โอ้โหเกือบตามเกมไม่ทัน ถ้าวายมาจะเดือดกว่านี้ครับจะต้องสนุกกว่านี้อยู่แล้วได้เล่นหลายทีม ไปเอาคืนมาพี่โด พี่โดมองขวาแล้วย้ายมาที่พี่ภาคหาจังหวะยิงยิงยัดลูกนี้ติดพี่ไดพี่แน็กให้มาที่พี่เจนพี่เจนหยอกโอ้ยยังคึกจังหวะจึก ที่พี่ โยนปั้นมา ที่พี่เต้พี่เต้ยัดกลับเข้าไปพี่นัทเฮ้ย โอ้โห ยิ่งกว่าหนึ่งหลายครับตรงนั้น โอ้โห
ศูนย์ศูนย์
เป็นลูกตั้งเตะครับพี่โย่งจะเตะขึ้นมาให้พี่เต้ control ลงสวยให้พี่นัทพี่นัทจะทักษะดียังได้บอลอยู่จะเฮ้ยใช้ความใหญ่โอ้ย เฮ้ยโอ้โห โอ้โหหนาว นี่โอ้โห
สามเลยจังหวะเมื่อกี้แต่กล้อง
ใช้จังหวะพิงพิงแล้ว turn เข้าไปมุดเข้าไป โอ้นี่ โอ้โหเติมรองเท้านะครับสาย speed จะวิ่งเร็วขึ้นมาโอ้ยจาน ไม่
no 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 no
กรรมการบอกแนบแขนครับแนบแขน แขนแนบลำตัวไม่เป็นไรครับเดินหมุนมาจานจานเฮ้ย จานเฮ้ยโอ้โห โอ้โห ยัง พี่ไดตัดไว้ได้ไม่ได้
เดี๋ยวบอกยังไม่ฟื้นเอาแล้ว
โอ้ พี่เจน
นี่
ได้โต้ต่อ พี่เจนสวยเทิร์น
หักข้อ
หักข้อไปสวยอีกแล้วโอ้โห โอ้ หลอกหนึ่งจังหวะแล้ว โอ้โหยัง ยัง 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 ยิงเฮ้ยติดพิพากยังได้อยู่ยิงอีกทีโอ้ย โอ้ย หมด ไป ต่อครับ มีใบเหลืองด้วย โอ้โห อ๋อต้องรอสัญญาณกรรมการครับเฮ้ย ดักไว้ได้พี่เจนเอ้าอ่านไว้แล้วเรียบร้อยครับลูกนี้ พี่เจนยัดไหมเฮ้ยสวยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โดนโตอีกแล้ว พี่อืมดีแล้วครับอย่าสไลด์นะครับ พี่โดย้อนหลังมานิดหน่อยที่พี่ออฟ พี่ออฟมองหาจะยิงยัดเข้าไปเองติดพี่เต้ลงนี้เข้ามาแล้วพี่โยงพี่โยงโอ้ยหมดเวลาครับ เท่าไหร่นะสกอร์
หนึ่งศูนย์
หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้เดือดจริงๆครับคู่นี้ไม่
สวยของพี่นัท
อืม
แหวกสาม